คริสตจักรในพันธสัญญาใหม่ แล้วก็คริสตจักรที่เกิดขึ้นจริงๆในพระธรรมกิจการก็ได้รับประสบการณ์จริงๆ ก็คือในคุณลักษณะ6ประการที่พระเยซูได้อธิษฐานเอาไว้ล่วงหน้าด้วย
Now, church is not a kingdom, kingdom of God.
อย่างไรก็ตามนะครับคริสตจักรนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวกับพระราชอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่สิ่งเดียวกับแผ่นดินสวรรค์
Church is an agent to build up the kingdom of God.
คริสตจักรนั้นเป็นเอเจนต์หรือเป็นตัวแทนที่จะนำพาหรือจะสร้างแผ่นดินของพระเจ้าขึ้น
So by existence, you may say church belongs to the kingdom of God.
หรืออาจจะบอกอย่างนี้ก็ได้ว่าคริสตจักรนั้นเป็นของแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าเป็นเจ้าของคริสตจักร
So church is not equal with the kingdom of God.
ดังนั้นแล้วคริสตจักรกับแผ่นดินของพระเจ้าไม่เท่ากันนะครับ
And yet church belongs to kingdom of God.
แต่คริสตจักรน่ะเป็นส่วนเป็นของแผ่นดินของพระเจ้า
The reason I say this is because the church is established to build up, to expand the kingdom of God.
ครับก็คือสาเหตุที่อาจารย์พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าคริสตจักรนั้นได้รับการตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไป
Why do we say that?
ทำไมเราต้องพูดอย่างนั้น
When we return back to the Garden of Eden,
ครับเมื่อเรากลับไปยังความเชื่อฟังของพระเจ้า
Garden of Eden was the kingdom of God.
โอเคผมแปลผิด Garden of Eden ผมคิดว่า Obedience นะครับเรากลับไปที่สวนของเอเดนสวนของเอเดนเอเดน is the kingdom of God
Eden. Yeah, kingdom.
โอเคเอเดนเป็นแผ่นดินของพระเจ้า
The reason we say this is because God is the ruler, and then Adam and Eve was the people who was ruled, and then there was a place where Adam and Eve lived.
ครับสาเหตุที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ปกครองแล้วก็อาดัมกับอีฟก็เป็นประชาชนที่ถูกปกครองแล้วก็มีอาณาเขตอยู่ตรงนั้นนะครับที่อาดัมกับอีฟได้อาศัยอยู่
And then in that kingdom, they revolt against God.
แล้วก็ในแผ่นดินหรือในราชอาณาจักรนั้นนะครับเขาก็ได้กบฏต่อพระเจ้า
So the kingdom characteristic was become wrong.
แล้วก็คุณลักษณะของแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้านั้นก็ได้บิดเบือนไป
And Jesus came To proclaim the first word is repent. The kingdom of God is near.
ดังนั้นคำแรกที่พระเยซูมาคำแรกที่พระเยซูประกาศก็คือจงกลับใจเพราะแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว
And then he taught the kingdom of God concept by using a lot of parables.
และหลังจากนั้นพระเยซูก็พูดถึงคอนเซปต์ของแผ่นดินสวรรค์โดยใช้คำอุปมาหลายอย่างเป็นเครื่องมือ
And then you can read that the after his resurrection, during the 40 years of stay on earth before he returned to heaven, he taught the kingdom of God.
ครับแล้วก็เราลองอ่านนะครับในหลังจากพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาจากความตายช่วง 40 วันที่พระองค์ทรงดำรงอยู่เนี่ยพระองค์ก็ได้พูดถึงเรื่องราวของแผ่นดินของพระเจ้า
So we read that Acts 1:3.
มาดูนะครับในกิจการบทที่ 1 ข้อ 3
It says, Acts 1:3, to them he presented himself alive after his passion by many proofs, appearing to them during 40 days and speaking of the kingdom of God.
กิจการบทที่ 1 ข้อ 3 บอกชัดเจนเลยว่าครั้นพระองค์ทรงทุกข์ครั้นพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานแล้วได้ทรง <coughs> แสดงพระองค์แก่คนพวกนั้นด้วยหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่และได้ทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่าง 40 วันและได้ทรงสนทนากับเขาเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
And we can find many places about the preaching of the kingdom of God in the Acts.
แล้วก็เราก็หาได้อีกหลายๆที่นะครับในกิจการเนี่ยที่เป็นคำเทศนาเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า
Let me just give you the verses.
นะครับมาดูว่าข้ออะไรบ้าง
8:12.
นะครับกิจการบทที่ 8 ข้อที่ 12
Philip preached the kingdom of God.
ฟิลิปก็ได้เทศนาเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าด้วยนะครับ
The Acts 14:22.
ในกิจการบทที่ 14 ข้อที่ 22
And there we went into the kingdom of God.
นะครับก็พูดถึงเรื่องราวของแผ่นดินของพระเจ้าด้วยนะครับ
And Acts 19:8.
19 ข้อ 8
And they preached, Paul preached for 3 months the kingdom of God.
เปาโลเทศนา 3 เดือนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
And Acts 20:25.
Act นะครับกิจการที่25ข้อที่20ข้อ 25
And again it preached the kingdom of God.
เป็นการเทศนาเรื่องราวของแผ่นดินของพระเจ้าด้วย
And Acts 28:23,
กิจการ28ข้อที่23
Paul lectured on the kingdom of God
เปาโลเป็นการสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า
from morning to evening.
ครับตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเช้ายันดึกเลย
And finally, Acts 28:30 through 31.
อันที่2คือกิจการบทที่28 30ถึงข้อ 32
Let me read that one.
อ่านนะครับ Act นะครับกิจการบทที่28ข้อ30ถึง32เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านนะครับ
30, 30, 31.
ครับ30ถึง32
As the sailors, wait a minute, that's 29, 27, 28. Okay.
31นะครับ
Yeah, he lived there 2 whole years at his own expense and welcomed all who came to him, preaching the kingdom of God and teaching about the Lord Jesus Christ quite openly and unhindered.
เปาโลจึงอาศัยอยู่ครบ2ปีในตึกที่ท่านเช่าและได้ต้อนรับคนทั้งปวงที่มาหาท่านทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและสั่งสอนความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์โดยเปิดเผยไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดขัดขวาง
What I'm trying to say is this.
สิ่งที่อาจารย์ต้องการที่จะบอกก็คือ
God established the church
พระเจ้านั้นทรงตั้งคริสตจักร
and God empowered the church
และพระเจ้าทรงประทานฤทธิเดชให้กับคริสตจักร
so that they can preach the gospel throughout the world.
เพื่อที่เขาจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐไปทั่วโลก
They have a message of salvation, the death and resurrection of Jesus Christ.
เขามีข่าวดีเรื่องความรอดก็คือการตายและการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์
And what they are preaching is to expand the kingdom of God
และก็สิ่งที่คริสตจักรเทศนาก็คือเพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้า
and restore back
แล้วก็นำแผ่นดินของพระเจ้านั้นให้ฟื้นฟูกลับมา
the kingdom. And then when that kingdom completed,
และเมื่อแผ่นดินนั้นสมบูรณ์แล้ว
Jesus returned back again this kingdom to God.
แล้วก็พอแผ่นดินนั้นสมบูรณ์แล้วก็พระเยซูก็นำเอาแผ่นดินที่สมบูรณ์นั้นคืนกลับไปให้พระเจ้า
That will be the end of history.
แล้วก็เป็นการสิ้นสุดประวัติศาสตร์
Okay, now the Acts, I mean the First Corinthians 15.
มาดู1โครินธ์บทที่15นะครับ
15.
บทที่15
Let's see. Okay. Let me 15. Okay. The first 20, verse 20.
ข้อที่20นะครับ
In Christ Jesus, in fact, Christ has been raised from the dead, the first fruit of those who have fallen asleep.
แต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรกในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้น
Jesus was raised from the dead as a first fruit of the dead.
พระเยซูนั้นทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายเป็นผลแรกที่ถูกชุบให้มาจากความตาย
That means that we are united with his death and resurrection.
นั่นหมายถึงว่าเรามีคำว่าผลแรกก็ต้องมีผลต่อมานั่นหมายความว่าเราก็ได้ถูกรวมเข้าไปในการตายและการฟื้นขึ้นมาของพระองค์
And then continues, for as by a man came death, by a man has come also the resurrection of the dead. This means that Adam and Jesus is contrasted.
นะครับก็มีเขียนต่อไปพระคัมภีร์ว่าเพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมฉันใดคนทั้งปวงก็จะกลับได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้นนั่นก็หมายถึงว่าพระคริสต์กับอาดัมนั้นยืนอยู่คนละฝั่งกัน
And then 22, for as in Adam all die, so also in Christ shall all be made alive.
นะครับอาจารย์ย้ำอีกทีในข้อที่2ว่าเพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมฉันใดคนทั้งปวงก็จะกลับได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้น
So, because of the original sin Adam committed, we all die, and yet Christ, the fruit, are the shared with us, so we all shall live.
นะครับก็เพราะว่าบาปกำเนิดเนี่ยทำที่ต่อเนื่องมาจากตกทอดมาจากอาดัมเนี่ยทำให้คนต้องตายแต่โดยสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำนั้นทำให้เราทั้งหลายได้ชีวิต
Now, remember this. But each in his own order. Christ the first fruits, then at his coming, those who belong to Christ.
ครับก็คือแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าแต่จะเป็นไปตามลำดับนะครับตามลำดับก็คือพระคริสต์ทรงเป็นผลแรกแล้วภายหลังก็คือคนทั้งหลายที่เป็นของพระคริสต์
So Christ, Die first and raised first. And then those who belong to Christ shall live at his coming.
ก็คือพระเยซูคริสต์นั้นก็ตายก่อนเป็นผลแรกนะครับแล้วก็ฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นในส่วนของคนที่เป็นของพระคริสต์ก็จะทำสิ่งนี้ตามมา
And verse 24, then comes the end. That's the end.
แล้วก็ข้อที่4บอกว่าต่อจากนั้นก็จะเป็นวาระที่สุด
And then, look at this. When he delivers the kingdom of God, the Father, after destroying every rule and every authority and every power.
แล้วบอกว่าต่อจากนั้นจะเป็นวาระที่สุดบัดนั้นพระคริสต์จะทรงมอบแผ่นดินเห็นไหมครับพระคริสต์จะทรงมอบแผ่นดินไว้แก่พระบิดาเมื่อพระองค์จะทรงทำลายเทพผู้ครองศักดิเทพและอิทธิเทพหมดแล้ว
So when Jesus returns, and then he will deliver the kingdom of God, the completed one, to God.
เหมือนที่อย่างที่อาจารย์พูดไว้ตอนแรกครับว่าเมื่อพระเยซูคริสต์มาพระองค์จะนำคืนแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งตอนนี้ก็กลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์แล้วนำคืนกลับไปให้พระบิดา
So I contrasted the Garden of Eden, that is the kingdom of God, because God completely, before they fall, I mean, completely rules, and then they obeyed, and then they had a place to live.
ก็คือสิ่งที่อาจารย์ได้เน้นถึงสวนเอเดนก็คือว่าตอนนั้นพระเจ้าทรงปกครองนะครับทรงเป็นมันเป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์นะครับก็คือเขาเชื่อฟังพระเจ้าและเขาก็อยู่ในแผ่นดินนั้น
Before they fall, there was a complete
ก็
kingdom.
ก่อนที่มนุษย์จะล้มลงในความบาปนั้นเป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์ครับ
And because they fall, the kingdom rule was ruined.
นะครับแล้วก็หลังจากที่พวกเขาได้ล้มลงในความบาปนั้นนะฮะกฎต่างๆของพระเจ้าก็ถูกทำลายลงไป
And then Messiah, Jesus came, and then he wanted to restore the kingdom.
และเมื่อพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเมสสิยามาพระองค์ก็ทรงต้องการฟื้นฟูแผ่นดินนั้นให้กลับสู่สภาพเดิม
In order to build that kingdom, he established the church so that the church can become an agent to expand and to complete the kingdom of God.
และเพื่อที่จะฟื้นฟูแผ่นดินของพระเจ้ากลับสู่สภาพเดิมนั้นพระองค์ทรงตั้งคริสตจักรเพื่อคริสตจักรจะเป็นเอเจนต์หรือเป็นตัวแทนในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในที่สุด
When this work is completed, and then kingdom, completed kingdom, will be handed over to God by Jesus Christ.
และเมื่อพระราชกิจเมื่องานนี้สำเร็จนะครับก็เมื่องานนี้สมบูรณ์นั่นก็คือแผ่นดินสวรรค์ที่ถูกทำให้กลับสู่สภาพสมบูรณ์ดังเดิมก็จะถูกส่งมอบกลับคืนให้กับพระบิดาโดยผู้ส่งมอบก็คือพระเยซูคริสต์
And then we all wear the resurrection body which cannot sin, and then live ever, ever after with God and praying Him and honor Him, praising Him.
และในตอนนั้นเราทั้งหลายก็จะได้สวมสภาพกายใหม่ที่เป็นขึ้นมาจากความตายซึ่งเป็นกายที่ไม่สามารถที่จะมีบาปได้และเราก็จะสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ
And final words, professors, especially the professors in the Bible or theology, should have this redemptive historical perspective on the Bible and God's plan.
ดังนั้นแล้วนะครับอาจารย์ทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งอาจารย์ที่สอนศาสนศาสตร์ท่านจะต้องมีนะครับ perspective หรือภาพแบบนี้นะเหมือน perspective เวลาเขาขายตึกนะครับภาพฉายพวกนี้นะที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยของแผนการในการไถ่ของพระเจ้าอยู่ในใจของท่านเวลาท่านสอน
Then we know our identity.
เพื่อที่เราจะได้รู้อัตลักษณ์ของเรา
And then we are proud of being God's servants
และเราก็จะภูมิใจที่ได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า
and thankful for God, what He has done for us.
แล้วก็จะเปี่ยมไปด้วยการขอบพระคุณต่อพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา
Let's stop here.
โอเคครับจบ
<laughs>
เอเมน